สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสยามไทยอัปเดตอยู่กับผมคนส่งสารขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์ครับในตอนที่แล้วนะครับเราได้สนทนากับท่านสุวิทย์ทองประเสริฐหรือว่าอดีตพุทธอิสระอดีตเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมและก็ยังเป็นอดีตแกนนำกปปสนะครับเราสนทนากันหัวข้อนิรโทษกรรมนี่เพ้อฝันหรือจำเป็นนะครับทีนี้ท่านก็ไปติ่งท้ายตรงที่ว่าโอ้ยมันไม่จำเป็นขนาดนั้นหรอกปากท้องสำคัญกว่าไข่เศรษฐาทำไมถึงแพงตอนนี้บ่นกันระงมเพราะฉะนั้นผมได้ทีเลยอยากจะขอสนทนาต่อกับท่านนี้นะครับเพื่อที่จะคุยว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ท่านเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยมีผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันที่จับต้องได้และที่สำคัญก็คือ เศรษฐกิจจะแก้ไปอย่างไรนะครับวันนี้ขอต้อนรับท่านสุวิทย์ทองประเสริฐหรือว่าท่านพุทธะอิสระอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดี
จ้าเจริญธรรม
ท่านครับเริ่มจากไข่เลยจริงๆแล้วเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องเนี่ยสำคัญมากแล้วคุณเศรษฐานายกรัฐมนตรีแก้มาถูกทางหรือยังเชิญครับ
ฉันยังไม่เห็นนะถามว่าทำไมท่านถึงรู้ก็เพราะว่าที่วัดเราเนี่ยมูลนิธิธรรมอิสระเขามีโครงการอาหารราคาถูกเนี่ย อิ่มละ15 บาทเนี่ย10 บาท15 บาท ไม่มีตังกินฟรีเนี่ยนะเขาทำไปทั้งหมด12 สาขาเนี่ยเพราะงั้นวันวันหนึ่งเราจะใช้หมูใช้ไก่ใช้ไข่ใช้ผักเนี่ย วันหนึ่งเป็นร้อยร้อยโลเพราะงั้นเราก็รู้ดีว่าราคามันแพงขึ้นแพงขึ้นแต่ว่าเงินชาวบ้านมีน้อยลงน้อยลงทุกวันปัญหาอยู่ที่ว่าเวลานี้เศรษฐกิจมันชักหน้าไม่ถึงหลังเพราะว่า ผลงานที่รัฐบาล ทำมาแล้วมีมาตลอดระยะเวลา3 เดือนกว่าเนี่ยมันยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมที่แตะต้องได้ไอ้ที่บอกว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติฟรีวีซ่าให้ประเทศจีนและประเทศนู้นนี่นี่นั่นก็ยัง มันยังไม่เต็มร้อยไม่เปี้ยงป้างเหมือนอย่างที่เขาพูดอ่ะ นะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหากับนักท่องเที่ยวจีนซะด้วยซ้ำไป อีกทั้งก็ แก้หนี้นอกระบบ ถามนะวันนี้น่ะ ประชาชนไอ้คนที่เป็นหนี้เนี่ยไม่กล้าที่จะไปแจ้งนะฉันคุยกับหลายคนรอบๆวัดเนี่ยเขาบอกไม่กล้าที่ไปแจ้งเขาถามว่าทำไมเขาบอกเจ้าหนี้ขู่ไว้ว่าถ้ามึงไปแจ้งอ่ะเดี๋ยวหมดโปรมึงจะอด คำว่าหมดโปรมึงจะอดก็คือว่าเดี๋ยวถ้ารัฐบาลนี้ไม่อยู่หรือไม่ก็เขาแก้ไม่ตก เองจะมาเอาเงินจากข้าไม่ได้แล้วนะ <laughs> จบ เองต้องไปหาคนอื่นแล้วคนอื่นมันจะมีทักที่ไหนเล่าไอ้คนรอบๆชนบทไม่ใช่ว่าสังคมมันกว้างขวางเหมือนกับสังคมในเมืองเมื่อไหร่ ดังนั้นปัญหาเนี่ยถามว่ามันแก้ถูกจุดไหมก็เห็นแก้มาหลายรอบแล้วมันก็ไม่ได้เห็นจบอะไรสักทีหนึ่งเราก็เลยมองว่ามันเหมือนกับ ใช้คำว่าอะไรดีอะตีปาหน้าไซไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันเดี๋ยววันนี้ผุดโครงการนั้นวันนั้นผุดโครงการนี้เพื่อให้เห็นว่าตัวเองกำลังทำงานและมีผลงานแต่จริงๆแล้วผลงานมันไม่ออกมาเป็นรูปธรรมและจับต้องยังไม่ได้ยังไม่ชัด จะจับต้องได้เมื่อไหร่เราก็ยังไม่รู้นะ
ท่านหมายถึงว่าไม่ว่าเศรษฐกิจยังไม่ได้แก้เลยก็ยังมาหนี้นอกระบบแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนก็คือคุณเศรษฐาเดินสาย ไม่ว่าทั้งไทยทั้งต่างประเทศนะรถ
พยายาม ใช่เขาพยายามไงเขาพยายามที่จะตีกองร้องเป่าเรียกร้องคนโน้นคนนี้แล้วก็ทำให้ประชาชนรู้ตื่นว่านี่เขาไม่ได้อยู่เฉยนะเขาไม่ได้หยุดนิ่งนะเขาทำงานแต่มันเหมือนเกาไม่ถูกที่คันนะคุณ เอาง่ายๆเลยไม่ต้องพูดอะไรเยอะ แค่คำว่าน้ำตาลนะคุณ
แต่ก็มีทางโฆษกหรือว่าผู้คนสนิทออกมาบอกเลยว่าเอ้ยจริงๆแล้วงบประมาณมันยังไม่ออกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นข้ออ้างได้ไหมครับ
งบประมาณยังไม่ออกแล้วคุณเอาเงินที่ไหนไปจ่ายชาวนา ที่บอกว่าคุณจะให้เขาเกวียนละ 1,500 กว่าบาท แล้วคุณเอาเงินที่ไหนเห็นว่าเช้านี้ก็ออกมาบอกว่าจะแก้หนี้ในระบบเพราะว่านายกตู่ทิ้งเงินเอาไว้ให้เหลือเงินงบประมาณเก่าที่ค้างอยู่ ทำไมคุณไม่เอาเงินก้อนนี้มากระตุ้นเศรษฐกิจให้มันถูกเรื่องถูกทางล่ะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเอาเพียงแค่คำว่าราคาน้ำตาลเนี่ย คุณก็คงได้ยินข่าวมั้งว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ประชาชนไม่ไหวแล้วโวยว่าน้ำตาลลุงตู่เนี่ยโล22 บาทน้ำตาลคุณเศรษฐาโลละ30มันขึ้นมาได้ยังไง แล้วณวันนี้ถามว่ายังแก้ได้ไหมเห็นตีโพยตีพายโวยวายอยู่2 วันสุดท้าย โรงอ้อยโรงน้ำตาลยื่นโนติกบอกว่าถ้าคุณไม่ให้ฉันขึ้นฉันปิดโรงงานจบ สรุปแล้วรัฐบาลยอมก้มหัวศิโรราบให้กับนายทุนแต่ไม่อุ้มไม่ช่วยชาวบ้านที่ใช้น้ำตาลทั้งประเทศอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เกิดว่า เอ๊ะ แล้วมันแก้ตรงไหนเศรษฐกิจ มันดีขึ้นตรงไหน เหมือนกับที่คุณก็เห็นว่าพ่อค้าที่เขาโพสต์ตาม Facebook ตามสื่อสารมวลชนต่างๆนักข่าวไปถ่ายภาพตลาดร้างเหมือนป่าช้าอย่างเงี้ย มันดีขึ้นตรงไหน งานประจำปีต่างๆฉันอยู่นครปฐมงานองค์พระปฐมเจดีย์เนี่ยแม่ค้าบ่นกันโอดไปหมดบอกว่าค่าที่แพงแต่ขายของไม่ได้มีแต่คนมาเดิน เดินเที่ยวเดินชมแต่ไม่ซื้ออย่างนี้เป็นต้น มันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเขามีสตังค์แล้วก็เงินซื้อง่ายขายคล่องมันก็ย่อมเกิดขึ้นเราก็เลยมองเห็นว่านี่มัน หรือเขาคิดว่า เทศกาลที่จะใช้เงินมันคือปีใหม่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะแต่ที่แน่ๆมันก็เกิดกับ สินค้าทุกประเภทแม้กระทั่งประเภทอาหารและเครื่องดื่มมันก็เกิดด้วยเราก็เลยมองว่านี่มันไม่ใช่แล้วล่ะ มันคงจะเป็นปัญหาระดับชาติที่จะต้องรัฐบาลต้องให้ความใส่ใจและหันมามองว่ามันติดตรงไหนมันแก้อย่างไรถึงจะเหมาะสมที่จะสามารถเป็นรูปธรรมจับต้องและเป็นที่พึ่งให้ประชาชนได้ ลุงตู่เนี่ยเขามีโครงการ
ช่วยวิเคราะห์หน่อยครับว่าจริงๆแล้วคุณเศรษฐารัฐบาลคุณเศรษฐาติดปัญหาตรงไหนหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเพิ่งเป็นฝ่ายค้านมา คือไม่ได้คือเป็นฝ่ายค้านมานานเกินไปจนกระทั่งตั้งตัวไม่ติดหรือเปล่าหรือกุนซือของคุณเศรษฐา ยังไม่ได้ออกแรงพอยังไงดีครับ
ที่จริงอะถ้าเป็นฉันเป็นรัฐบาลและฉันเป็นคุณเศรษฐานะโครงการที่ลุงตู่เขาทำไว้เรื่องคนละครึ่งเนี่ยฉันมาเป็นนายกปุ๊บเนี่ยฉันจะอนุมัติเงินที่มีอยู่ใส่เข้าไปในโครงการนี้ก่อนเลย แต่คุณเศรษฐาไม่ทำไง
เพราะเป็นผลงานคุณตู่ลุงตู่
ใช่ ใช่ก็นี่ไงคือธรรมชาติของนักการเมืองไทย ถ้าอะไรดีของคนอื่นจะไม่หยิบเอามาใช้จะสร้าง อะไรอะสร้างค่านิยมของตัวเองขึ้นมาใหม่สร้างผลงานตัวเองใหม่กลัวว่าคนอื่นเขาจะมองว่านี่คือผลงานคนอื่นทั้งที่ผ่านมาเวลานี้ก็คือไปเคลมผลงานคนอื่นเขาอยู่ตลอดแหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องเปิดรถไฟฟ้าเรื่องไอ้อะไรดาวเทียมอะไรทั้งหลายเนี่ยหรือไม่ก็มรดกโลกก็ผลงานลุงตู่ทั้งนั้นยังไม่เห็นผลงานคุณเศรษฐาสักทีสักอย่างเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะคิดจะแก้จริงๆเนี่ยเมื่อเห็นว่าไอ้โครงการคนละครึ่งเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อรากหญ้าเนี่ยคุณก็ใส่เงินเข้าไปก่อนสิ ไอ้หลายหมื่นล้าน 5,000 ล้านที่จะเอามาทำซอฟต์พาวเวอร์อะไรเนี่ยคุณก็ยัดใส่เข้าไปในโครงการคนละครึ่งให้เขาได้มีประโยชน์ก่อน ให้เขาได้จับต้องได้จริงก่อน แต่ไม่ทำไง นี่มันคือสิ่งที่เขา
ถ้างั้นผมขอถามเลยเงินดิจิตอล10,000 บาทจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
<laughs> อยากจะหัวล่อให้โลกละลาย
คือสุดท้ายมันตอกย้ำเลยใช่ไหมครับว่า ผลงานของรัฐบาลคุณเศรษฐายังไม่เกิดเลยอย่างนั้นหรือเปล่า
ยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมเห็นแต่โฆษณา เห็นแต่การโฆษณา
ครับถ้าอย่างนั้นจะเกิดการผ่าตัดใหญ่ในยุครัฐบาลคุณเศรษฐาเร็วๆนี้ไหมครับ
ผักอะไรอ่ะ
ผ่าตัดเช่นเปลี่ยนคนโยกคนหรือแม้แต่ดันอุ๊งอิ๊งขึ้นมาอะไรแบบนี้ครับ
โอ้ ฉันก็เชื่อว่าแต่ละรัฐบาลไอ้แต่ละพรรคการเมืองที่เขาร่วมรัฐบาลเขาก็พยายามทำผลงานของเขานะอย่างเช่นพรรคไทยสร้างชาติเนี่ยเขาก็พยายามจะลดค่าพลังงานลดน้ำมันอะไรแต่อะไรเนี่ยผลักดันพรรค ของเสี่ยหนูอนุทินเขาก็พยายามจะทำให้ คือเขาเป็นแม่บ้านเนี่ยมหาไทยเขาก็ต้องพยายามกวาดบ้านทำการจัดการกับเรื่อง อะไรที่มันตกสำรวจอาวุธแล้วก็ผู้มีอิทธิพลอะไรซึ่งเขาทุกพรรคเขาก็พยายามทำผลงานให้เป็นที่ประจักษ์นะ แต่เอาจริงๆอ่ะพรรคเพื่อไทยยังไม่เห็นผลงาน
เดี๋ยวต้องรอพลังจากชั้น 14 ไหมฮะ
<laughs> โอ้ยพลังภายในจากชั้น 14น่ะ ก็ได้แต่ชักใยอยู่ข้างหลังแหละแต่ไม่กล้าเสนอหน้าเพราะถ้าเสนอหน้าออกมาอาจมีปัญหาถึงความมั่นคงของรัฐบาลตัวเอง แล้วดีไม่
รอดูอยู่ว่าจะลุกจากเตียงมาบัญชาการจริงๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
มันก็จะเข้าข่ายครอบงำพรรคการเมือง เข้าข่ายครอบงำรัฐบาล เดี๋ยวก็โดนฟ้องยุบพรรคอีกอะ แต่ว่าถามว่าณวันนี้เขาทำไหมเขาก็ทำแต่ไม่มีใครรู้ไง ทำแต่ไม่มีใครรู้แต่ปัญหามันอยู่มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นน่ะฉันว่าตัวปัญหาคือตัวเขา
ตัวเอง คุณเศรษฐามีประสบการณ์การบริหารธุรกิจไม่ใช่น้อยนะครับแต่พอมาบริหารประเทศ
คุณประเทศนี้มันไม่ใช่ธุรกิจบ้านนะ ประเทศนี้มันไม่ใช่ธุรกิจของบ้านเมืองนะก็ดูอย่างคุณพิธาสิ เขามองว่าประเทศนี้เป็นเหมือนธุรกิจของครอบครัวแล้วสุดท้ายเป็นยังไงล่ะความแนวคิดหลักคิดต่างๆที่ออกมามันจับต้องไม่ได้จริงสักเรื่องหนึ่งอ่ะ เพ้อฝันตลอดอ่ะเป็นนายกลิเกไปเรื่อยอ่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าจะอ้างว่าตัวเองประสบความสำเร็จในธุรกิจแล้วจะมาบริหารบ้านเมืองประสบความสำเร็จตามไปด้วยเนี่ยอันนั้นเป็นเรื่องที่โหลยถ้อยมาก ใช้หลักคิดที่แย่มาก เพราะหลักคิดแบบนี้ละมั้งถึงได้ไปด่าอธิบดี DSI ต่อหน้าสื่อ ก็รู้แก่อำนาจไงคิดว่าตัวเองเป็นเจ้านายแล้วก็ จ่ายเงินจ้างเขาก็จิกหัวเขาด่าเขาได้อย่างสบายเป็นคนเป็นถึงอธิบดีเนี่ยมันต้องมีศักดิ์ศรีเหมาะสมเป็นมนุษย์นะ
ถ้าอย่างนั้นช่วย ขยายรายแล้วก็ลงรายละเอียดให้ผมนิดนึงนะครับเผื่อคุณผู้ชมจะเข้าใจคือคนบางคนบอกว่าถ้าบริหารองค์กรใดสำเร็จบริหารบ้านเมืองก็น่าจะสำเร็จจริงๆแล้วอย่างที่ ท่านสุวิทย์บอกก็คือมันต่างกันอย่างไรระหว่างการบริหารธุรกิจกับบริหาร
โอ้โห คุณ ชาติเนี่ยมันเป็นมีทั้งระบบจุลภาค หลากหลายจุลภาค หลายสังคม แล้วก็หลายมิติ แล้วมันจะรวมกันเป็นมหาภาคแต่ไอ้บริษัทเนี่ยมันเป็นจุลภาพแล้วมันก็เป็นภาพเดียวที่มองเห็นง่ายๆเหมือนกับลายมือที่อยู่บนฝ่ามือตัวเอง แต่ไอ้มิติเหลือบเล้นมุมลึกมุมซ่อนเยอะแยะมากมายที่แอบแฝงอยู่ในชาติใบนี้ทั้งบนดินใต้ดินเยอะแยะมากมายมันไม่ได้ง่ายต่อการบริหารจัดการหรอกคุณไม่งั้นนายกตู่ใช้เวลา8ปีบริหารบ้านเมืองมันคงจะไปได้โลดอย่างที่เขาฝันเอาไว้นะแต่มันทำไม่ได้ไงเพราะมันไม่ใช่คนคนเดียวทำงานได้สำเร็จมันต้องใช้องคาพยพมากมายในแผ่นดินนี้ที่ต้องให้ความร่วมไม้ร่วมมือ ซึ่งนะวันนี้เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยลุงตู่แกก็พยายามวางรากฐานกับคณะทำงานแล้วก็ทีมงานในรัฐบาลรวมทั้งข้าราชการในแผ่นดินนี้เอาไว้อย่างชนิดที่พอเหมาะพอสมพอเพียงแต่พออยู่ดีๆคุณเศรษฐามาเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนพรรคมาปุ๊บจะเปลี่ยนโครงสร้างไปใหม่หมดเนี่ย มันทำไม่ได้แล้วนะคุณ
แต่ท่านครับ บิ๊กตู่ก็เป็นทหารแล้วก็หลายคนก็ปรารภเลยทหารเนี่ยก็ซ้ายหันขวาหันแล้วก็จะมาบริหารแต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆผลงานทยอยทยอยมาประจักษ์หลังจากที่ หมดยุคของบิ๊กตู่แล้วผลงานมันก็ออกมาเรื่อยๆเหมือนกับที่ทำไว้เนี่ยมันไปด่าเขาไว้มันก็ปูดออกมาว่าเนี่ยคือผลงานกินบุญเก่าของลุงตู่แสดงว่าคนเราต้องให้เวลากันหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวจะเก่งเดี๋ยวจะปรับตัวได้ให้เวลาคุณเศรษฐาอีกสักหน่อย
คุณ ไม่มีใครมาบอกว่าจะทวงเวลาว่า3 เดือนแล้วมีแต่พวกเขานะพูดก่อนตอนหาเสียงนะ เอาใช่ไหมอ่ะ เขาบอกหรือเปล่าว่ากลับมาเป็นพอมาเป็นรัฐบาลปุ๊บภายใน45 วันจะแก้อะไรตาอะไรบ้างแม้กระทั่งค่าแรงขั้นต่ำงั้นนะวันนี้มันเท่าไหร่แล้วกี่วันแล้วอ่ะ เราได้มาเท่าไหร่ อย่างนี้เป็นต้นไม่มีใครไปบอกเขาว่าไม่ให้เวลาแต่เขาเองเนี่ยเป็นคนขีดเส้นตัวเขาเองว่าเขาจะทำภายในเวลาเท่านี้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 เหมือนกับไอ้เงิน 10,000 บาทนะเขาก็ขีดเส้นของเขาว่าจะให้ภายใน3 เดือนเวลานี้มันกี่เดือนเข้ามาแล้วอ่ะ แล้วก็มาอ้างนู่นอ้างนี่แสดงว่าอีตอนคิดโครงการเนี่ย เขาไม่ได้ดู ถึงความเป็นจริงของข้อกฎหมายและก็ความเป็นจริงของระเบียบกระทรวงการคลังไง ไม่มีข้อมูลและไม่มีหลักฐานอะไร อยู่ในมือไง มันก็เลยทำให้ออกนโยบายแบบมั่วๆโดยที่เพ้อฝันเอาแล้วก็เพื่อจะชักจูงให้เกิดความร่วมไม้ร่วมมือ ลงขันลงคะแนนเฉยๆเท่านั้น ไม่ได้มองถึงหลักแห่งความเป็นจริงแต่มันทำได้ไหมที่บอกว่า3 เดือน2 เดือน45 วันน่ะมันทำได้จริงหรือเปล่าค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทเนี่ยไปประกาศไปทั่วแผ่นดินภายใน3 เดือนหรือ45 วันได้เลย เคยถามสหภาพเขาบ้างไหมเคยถามโรงงานผู้ประกอบการเขาบ้างไหม ก็ไม่ถามไง ก็พูดไม่ง่ายคือไปหลอกเขาหลอกประชาชนให้หลงเชื่อแล้วก็ลงคะแนนพอลงมาแล้วแล้วทำไม่ได้ทีนี้ก็ตัวเองก็มาปากกัดตีนถีบแล้วก็มาโทษอ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่นสารพัดอย่าง ใครผิดอ่ะฉันผิดเหรอหรือประชาชนก็ผิดเหรอ
แต่สมัยของคุณทักษิณที่ขยับค่าแรงพรวดพราดเป็น300นี่สุดท้ายมันก็ดันจนได้แต่ว่าก็เกิดโกลาหลกันครั้งใหญ่แล้วเขาก็เลยมองว่าถ้ายุคนั้นทำได้ยุคคุณเศรษฐา ก็จะพรวดเป็น600เดี๋ยวก็จะทำได้หรือเปล่า
<laughs> เมื่อไหร่ <laughs> เมื่อไหร่ อันนี้คือคำถามของประชาชนของผู้ใช้แรงงานว่าเมื่อไหร่แล้ว ผู้ประกอบการ เขาก็จะถามกลับมาว่าถ้าเมื่อไหร่600เมื่อนั้นปิดโรงงาน เพราะเศรษฐกิจโลกมันไม่ได้เอื้อที่จะทำให้สามารถเพิ่มแรงงานได้ขนาดนั้นเพราะผลิตสินค้ามาแล้วมันส่งออกไม่ได้อะ
คือหมายความว่าสมัยรัฐบาลทักษิณกับสมัยรัฐบาลคุณเศรษฐาไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหม
มันไม่ได้เหมือนกันพลวัตของโลกมันคนละแบบเลยคนละสมัยคุณทักษิณน่ะมันไม่มีสงครามนะคุณ มันไม่มีการลบพุ่งกันในตะวันออกกลางไม่มีลบพุ่งในยุโรปไม่มีปัญหาเรื่อง นิติสงครามในที่ต่างๆแต่วันนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปแล้วอีตอนที่คุณมาเป็นรัฐบาลหรือคุณประกาศนโยบายเนี่ย ไอเหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นมาก่อนแล้วทำไมคุณไม่เตรียมการ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาก่อนแล้วไม่ใช่มาเพิ่งเกิดตอนที่คุณมาเป็นรัฐบาล ทำไมคุณไม่คิดเผื่อไว้ นี่คือปัญหานี่คือสังคมต้องตั้งข้อสงสัยว่าคุณกล้าที่จะบอกว่า400 บาท600 บาทเนี่ยภายใน 4-5 วันคุณทำได้จริงเหรอ
คือปัญหาอยู่ตรงที่ว่ารัฐบาล ตอนไปหาเสียงกดดันตัวเองแล้วพอได้จริงๆคุณก็ต้องทำให้ได้ตามนั้นก็เลยกลายเป็นว่าต้องกดดันตัวเองต่อไปแต่ว่าพอทำไม่ได้เป๋เองอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
พอหาเสียงแล้วได้เป็นรัฐบาล ทีนี้ตัวเองไม่ได้กดดันตัวเองแล้วประชาชนจะกดดันคุณ <laughs> เพราะคุณไปรับปากเขาไว้ แล้วคุณก็ต้องปากกัดตีนถีบแล้วก็มาอ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่นติดนู่นติดนี่ติดนั่นประชุมกันสารพัดอย่างสุดท้ายก็คือที่ผ่านมาคุณโกหกอ่ะ คุณหลอกชาวบ้านให้เชื่อ คุณอาจจะไม่ได้โกหก แต่คุณไม่ได้พิจารณาไงซึ่งมันผิดหลักการของผู้ที่จะบริหารบ้านเมือง เพราะคนที่จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองและเป็นผู้บริหารบ้านเมืองมันต้องมีข้อมูล มันต้องมีความมั่นใจในระดับที่ไม่ใช่ว่า 50-50 อย่างน้อยต้อง 70-30 ที่จะมั่นใจว่าเอ๊ะนโยบายนี้มันทำได้จริงอย่างนี้เป็นต้น แต่พอเอาเข้าจริงๆมันทำได้ไหมล่ะ นี่แหละคือปัญหาที่สังคมผู้มีปัญญาเขามองออกว่าเอ๊ะนี่ นโยบายแบบนี้มึงหลอกคนนี่หว่า มันหลอก
ขอถามหน่อยนะครับ ถ้าอย่างนั้นน่ะ คือก็ไม่ได้ก็ชี้โพรงให้กระรอกหรือจริงๆแล้วชี้ทางสว่างอย่างนั้นก็ได้ก็คือถ้ารัฐบาลเศรษฐาต้องปรับตัวแบบจะหักศอกยังไงก็แล้วแต่เนี่ยจะทำยังไงครับผม
กลับไปดูโครงการเดิมของลุงตู่ที่เขาทำไว้ก่อนเลยเอาปากท้องก่อนเลย เอาปากท้องก่อนเลย เอาให้ชาวบ้านหุบปากให้ได้ เพราะมีข้าวเต็มปากแต่เวลานี้ชาวบ้านไม่มีข้าวเต็มปากก็เลยต้องอ้าปากด่าตลอดไงบ่นตลอดไงกลับไปดูเลยไอ้โครงการคนละครึ่งเนี่ยใส่ไปเลย 3-4 หมื่นล้านใส่เข้าไปเลย ยุติไอ้ซอฟต์พาวเวอร์ไอ้ที่ 5,000 ล้านไอ้ที่ไป ชาวนาน่ะเวลานี้น่ะเขาไม่มีข้าวจะขายยังเอาเงินไปอุดหนุนก็อีกไร่ละ1,000 กว่าบาทเปลี่ยนละ1,000 กว่าบาทเพื่ออะไร เพื่อประโยชน์อะไร
มีแนวคิดอื่นด้วยไหมครับนอกจากย้อนกลับไปที่ผลงาน รัฐบาลลุงตู่แล้วก็ไปสานต่อ
ฉันก็ยังไม่เห็นความสามารถของรัฐบาล นายกเศรษฐาและพรรคเพื่อไทยนะว่าเขามีความสามารถเฉพาะถิ่นเฉพาะอย่างอย่างไรนะ แต่ที่ผ่านมาเราก็มองเห็นว่า3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละคนไม่ได้แสดงความสามารถให้มันถูกตรงต่อเป้าประสงค์ที่ชาวบ้านต้องการที่ประชาชนเขาหวังไง มันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกว่า ท้อถอย ท้อแท้ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าจะถามฉันฉันก็บอกคุณง่ายๆเลยไปใช้โครงการเดิมของรัฐบาลเก่าที่เขาทำไว้ก่อนชั่วคราวแล้วก็ประกาศไปเลยว่าจะใช้อีก3 เดือน6 เดือนก็ว่ามานะ ค่าพลังงานของใหม่ดีแล้วแบบนี้ดีแล้วทำแบบนี้ดีแล้วแต่คุณก็ต้องมีปัญญาไปหาเงินมาอุดหนุนราคาพลังงานที่คุณไป support หรือไปลดเขามา แล้วคุณไปลดภาษีคุณก็ต้องถามได้ว่าคุณต้องหาเงินจากไหนมาชดเชยภาษีที่คุณไปลดนั่นซึ่งมันตั้งหลายหมื่นล้านต่อปี แต่วันนี้นี่ยังหาเงินไม่ได้สักหลึงมีแต่จะใช้เงินของเก่าที่ลุงตู่แกเก็บไว้ เอาง่ายๆวันนี้ยังไม่ได้เงินเลย ไอ้ที่คุณตะลอนตะลอนออกไปบอกนะมันผลงานลุงตู่ทั้งนั้นเขามาลงทุนเอาไว้เขามาเจรจาไว้เก่า ยังไม่มีใครเสนอหน้าว่าจะมาลงทุนใหม่เลย
ครับเอาละครับวันนี้ผมได้แง่คิดหลากหลายแล้วแต่ว่าสรุปได้คร่าวๆเลยว่าอย่าเพิ่งรีบทำอะไรใหม่ๆเพราะว่ารีบทำอะไรใหม่ๆนั้นน่ะยังไม่เกิดผล
มันไม่ทันมันไม่ทัน
มันไม่ทัน
มันไม่ทันต่อความต้องการของประชาชน
ครับถ้าคุณไม่คิดว่าคุณจะเสียหน้าใช้ไปใช้โครงการของลุงตู่ได้เลยอย่างนั้นถูกไหมครับ
3 เดือน6 เดือนใช้ไปก่อนเลยแล้วก็มาคิดโครงการใหม่ๆที่มันจะสามารถต่อยอดจากโครงการเก่าได้
ครับผมอ้าว ผมขอท่าน1 นาทีสุดท้ายช่วยปิดรายการให้ผมหน่อยนะครับเชิญครับ
ก็ ฉันไม่รู้จะปิดยังไงแต่อยากจะบอกว่าประชาชนที่ยอมปิดปากในเวลานี้ที่ไม่โวยวาย ไม่ว่าจะเรื่องกรณี ความเหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรมในกรณีคดีคุณทักษิณ แล้วก็กรณีคดีความต่างๆที่เกิดขึ้นกับเสื้อแดงแล้วก็เสื้อเหลืองพันธมิตรอะไรทั้งหลายที่อยู่ในคุกเวลานี้เนี่ย เขายอมที่จะหุบปากเงียบแล้วก็ไม่พูดไม่บ่นเนี่ยเพราะเขาเห็นแต่บ้านเมือง เขาเห็นแต่ประโยชน์ของความ ปรองดอง แต่ถ้าหากว่าคุณยังล้ำเส้นและยังลุกไม่หยุดและยัง ใช้คำว่าอะไรอยากไม่เลิกกอบโกยไม่เลิก แล้วก็ ไม่หยุดสักทีในพฤติกรรมที่จะเอาเปรียบสังคมเอาเปรียบประเทศแล้วก็ฉันว่าคุณคงอยู่ยากแล้วล่ะ นี่เตือนไว้
ผมขอประเด็นนี้ยกยอดไปในข่าวต่อไป <laughs> ว่าเตือนไว้เนี่ยใครเหลือที่จะออกมาหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เขามีคนส่งสัญญาณมาเยอะแล้วฉันห้ามไว้ไง เอาจริงๆ
นี่ไงเขาถึงว่าถนนทุกสายมุ่งสู่วัดอ้อน้อยหรือเปล่า
ไม่รู้ฉันไม่รู้
ขอบคุณมากๆนะครับ
จ้าธรรมะรักษา
ขอบคุณมากๆที่มาเป็นแขกรับเชิญของเราทั้งสองตอนนะครับคุณผู้ชมถ้าสนใจย้อนกลับไปดูตอนหนึ่งในหัวข้อด่านพรบนิรโทษกรรมเพ้อฝันหรือจำเป็นนะครับแล้วก็ในตอน2นะครับก็คือผ่าตัดเศรษฐกิจยุครัฐบาลเศรษฐานะครับโดยท่านสุวิทย์ทองประเสริฐหรือว่าพุทธอิสระอดีตเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมวันนี้ผมคนส่งสารขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์ต้องขอลาท่านและก็ ลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
จ้าเจริญธรรม